ข้าวต้มนะคะกับน้ำเย็นหนึ่งขวดค่ะ
거 야. 아마 날 부를 거 야.
ไม่ไหวบอกไหวนะคะ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบหกนะจ๊ะไม่ตื่นจ้าไม่ตื่น น้องคะ สายแล้วค่ะ วันนี้เรียนกี่โมงคะ วันนี้เรียนออนไลน์กี่โมง วันนี้เรียนออนไลน์กี่โมง
สิบโมง
ณ ตอนนี้กี่โมง
ไม่รู้นาฬิกาวันนี้ไม่ได้เอานาฬิกามา
ทันไหมจ๊ะ
คือแบตก็หมดด้วยนะประเด็น ต้องไปชาร์จแบตก่อน
ก็ลุกสิ นะ
ตอนนี้
อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาทานข้าวนะคะ
<laughs> อยู่ๆก็เรียบร้อยขึ้นมา
ทานข้าวนะคะ แล้วก็วันนี้เราทานเป็นข้าวต้มนะคะกับน้ำเย็นหนึ่งขวดค่ะ คือตอนนี้ เราอาจจะมีเรียนภาษาไทยตอนสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็พัก
อาที่เรียนนี่เป็นครูสอนหรือ ดี แอล ที วี ค่ะ
ในใบอ่ะเขาเขียนว่าครูอาจจะให้ดูทางเดียวคิวซึ่งเราแบบโอ้ตายเลยแล้วก็ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองเราจะเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะมีเรียนสองวิชาประมาณประมาณนี้นะแต่
วันนี้นะ แค่สองวิชา
อืม อืม เยี่ยม
กรุบมาก
แต่ไม่รู้ว่างานจะแบบเยอะไหมนะ
<laughs>
เพราะว่าปกติเวลาเรียนออนไลน์ก็คืองานแบบ เท่าฝาบ้านนะทุกคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราจะกินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็จะไปทำผมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเรียนนะ
ทำอะไรคะ
ตอนนี้เรามาจัดหนังสือ เพราะว่าอันนี้หนังสือใหม่ได้มาแล้ว แต่ว่าหนังสือเก่าก็ยังอยู่บนชั้นอยู่เลย เราก็เลยทำการจัดหนังสือนะคะ ไม่งั้นอะหนังสือมันจะไม่มีที่ไว้ ผลงานชิ้นเอก
난 부를 거야. 아마 날 부를 거야.
สองห้าสาม
เกิดอะไรขึ้นคะ
เราบุกมาไม่ทันค่ะ แต่ไม่เป็นไรครูเขาให้งานแบบนี้
อันนี้คือเรียนในไหนจ๊ะ ใครทำ อันนี้ก็คือยังไงคะ ก็คือนั่งดูจนจบเลยเหรอ
เย้แต่มีสิบเก้าที
กี่นาทีนะ
สิบเก้า
นั่งเรียนโซนตาลายกันเลยทีเดียวเชียว
ไม่ได้ทำได้
เอ้ย ขอดูคนตั้งใจหน่อยเร็ว
ไม่ตั้งใจหรอกค่ะ วนเรียนไม่ได้ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ คือเราอะทำไม่ได้ข้างล่างอะก็ต้องใช้เวลาสักประมาณปีนึงอะ ขยะด้วยนะคะ
ก็คือล่าสุดไม่เรียนแล้วจ้า
วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ เวลาเท่านี้ถึงเท่านี้ การเรียนวิชานักเรียนศึกษาแล้วทำ แต่ก็ทำให้
<laughs>
เฮ้ย พี่ถ่ายเหรอ
เออ ไม่ไหวบอกไหวนะคะ
จะทำยังไงให้ได้ แต่ทำได้อยู่แล้วค่ะ สิว
ล่าสุด เมื่อกี้มีคนแอบนอนลงไป
ๆก็มันจบแล้วย่ะ
อ๋อ
เรา ขี้เกียจทำอ่ะ ทำตั้งสามข้ออ่ะ เออมีช้อยเราจะไม่รีบหรือว่าเราจะรีบทำดี ถ้าเราทำแล้วอ่ะเราก็พอคณิตศาสตร์อ่ะเราก็จะไม่ต้องทำโอเคทำไปแล้ว
<laughs> คนอะไรถามเองตอบเองอยู่คนเดียว
คือไม่ได้ขยันหรืออะไรหรอกนะ ก็คือว่าถ้าสมมติเราไม่ทำใช่ไหมมันก็จะหมกไป
งั้นก็ ขอตัวไปอ่านก่อนใช่ไหม อ่านอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะ แต่มันก็จำได้เอง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ อีกทีนะคะ ตอนทำการบ้านเสร็จแล้วกันเนาะ โอเค ไปละ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวมีงานใหม่นะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ครูเขาสั่งงานมาเหรอ
ไม่อะ เขาบอกให้เราทบทวนอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำไหมอะ
ก็คือมีงานแต่ว่าไม่รู้ต้องทำไหม ใช่ไหม
อืม
เราไม่มีให้ดูหรอคลิปเคิร์ฟอะไรเอ่ย
มีขอไปทำงานก่อนนะคะ
ทำอะไรคะน้องไม่เรียนแล้วหรอ
เดี๋ยวค่อยเรียนค่ะ เรามานั่งแกะพัสดุค่ะ นี่มีพัสดุมาส่งพอดีเลยนะคะ ซองสีชมพูหวานแบบบุ๊บบับบุ๊บบับนะคะ สั่งเป็นกระเป๋าไปนะคะ
โอเค ขอแวะมาแกะพัสดุแป๊บนึง
แล้วเราเดี๋ยวกลับไปเรียนค่ะเราแวะมาแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับไปเรียน
อ๋อ พักสมองว่างั้น
เป็นการแกะของที่สนุกที่สุดค่ะ
ว่าซะ ทำอะไรคะ
ไข่เจียวค่ะ
เรียนเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ เรียนเสร็จแล้วนะคะ เรียนสองคาบไง มันก็เลยแบบเสร็จเร็วใช่ไหม แล้วก็มานั่งหาอะไรกินค่ะ คือหิวมาก แล้วเห็นคลิปหนึ่งอ่ะเขาทำใช่ไหม แล้วก็หิว แล้วก็เลยหาอะไรทำนะคะ ก็ ไข่เจียวค่ะ ไปทำไข่เจียวนะคะ ทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ น่าทานสุดๆไปเลย อร่อยค่ะ คือเราก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็วันหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ในการเรียนออนไลน์คลาสนะคะ ก็จะเป็นกินนอนดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ One day with me ของเราเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย